คุณอยู่กับเซลล์เมสายเปย์นะคะ อยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าค่ะ วันนี้ค่ะอัปเกรดนะคะ อยู่กับ Hilux Revo D เอ๊ะ จ่าย Hilux Revo D ยังไงได้ GRS นะคะ ซื้อกับเมย์นะคะ เมย์ดูแลให้ได้ครบจบแบบนี้ ไม่ต้องเพิ่มเงินสักบาทนะคะลูกค้า Revo D ที่แต่งเป็น GRS ใครๆก็ทำกันทั่วประเทศแหละ แต่ของเมย์ไม่เพิ่มเงิน และของเมย์งานดีเนียนกริบดูผ่านตาเมย์มาคุณไว้วางใจได้แน่นอนค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกรุ่น High นะคะ ท็อปสุดดีที่สุดของ Revo D รุ่นที่มีกล้องรอบคัน มีแอร์หลัง มีอะไรมาให้เยอะแยะมากมาย ราคาจ่ายที่ 1,072,000 จ่ายแค่นี้ค่ะแล้ว GRS นะคะ เวลาที่แต่งอัปเกรดเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ หน้าตาของเขาว่าทั้งหมดเลยหรือออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ชุดใหม่เข้าไปค่ะ กระจังหน้าที่เมย์เลือกสรรคัดมาอย่างดีนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ สวยงามค่ะจะเป็นสีดำเงานะคะ โลโก้โตโยต้าเนี่ยคุณเลือกสีได้ว่าจะเป็น metallic นะคะ หรือจะเป็นดำค่ะ ตัวกล้อง 360 ก็ยังทำงานอยู่ 100%นะคะ เขาก็จะมีโลโก้เพจ GR แบบนี้ค่ะลูกค้า หน้าหนวดนะคะ เรามาดูตัวชุดคางล่าง ชุดนี้คือใหม่ทั้งชุดเลยนะ ตัวคางล่างลูกค้าเลือก metallic นะ เราจะเลือกสี metallic หรือว่าเลือกสีดำทำเป็นดำโหดๆทั้งชิ้นเลยก็ได้ตัว GRS กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบเท่มากๆนะดุดันเลย แล้วเขาก็ถูกขยายฐานล้อมาด้วย แล้วเราแต่งยังไง ให้มัน fitment พอดีกับ Hilux Revo D เดี๋ยวมาดูกัน ด้านหน้าของ GRS หลักๆ เลยซุ้มล้อทำถึงทำเวอร์ทำอลังการนะคะเขาขยายซุ้มล้อออกมาค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าเต็มเต็มโหดๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้องอัปเกรดนะคะ ชุดช่วงล่างข้างหน้าเหมือนกัน ชุดนี้ฟรีนะ เมย์จัดอัปเกรดนะคะ จากเดิมล้อ 18 หุบๆเล็ก ๆ เป็นล้อแต่งนะคะ 18 เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะ ส่งแบบให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลย จริง ๆ ก็อยากให้เลือกเอาแบบลึกๆ มันจะเต็มๆนะ แต่ลูกค้าเขาไปถูกใจชอบกับล้อ Oasis ค่ะ ตัวนี้เป็น Oasis Indiana นะคะ 113 นะคะ เป็นดำด้านก้านวายออฟเล็กๆ แต่เป็นออฟศูนย์นะคะ ลายเท่มากๆ ก็เหมาะกับออฟโรดเลย ด้านหน้าเนี่ยเมย์จัดอะแดปเตอร์นะคะ ขยายฐานล้อออกมาเพิ่มอีก 1 นิ้วทำให้มันออกมาเต็มซุ้มแต่งเป็นมากขึ้นนะคะ ลูกค้าแล้วประกบกับยาง ยางเท่ค่ะลูกค้ายาง Lenso RT07 ลาย camo เทคโนโลยีอเมริกา ใส่แล้วเนี่ยขับขี่ได้ดีมากๆ เพราะยางแพงยางมีคุณภาพ ล้อก็ดี fitment ก็สวยแบบนี้ ด้านหน้ามันก็ถึงเหมาะกับตัว GRS แบบนี้ค่ะลูกค้า แล้วลูกค้ารถสีดำมันแต่งขึ้นอยู่แล้ว ดูด้านข้างนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นโครเมียมรอบคัน การเข้าออกก็จะเป็นแบบ smart แล้วเป็นรีโวรุ่นเดียวที่มีกุญแจรีโมทนะ แล้วคุณมาดูด้านหลัง เป็นไงมายืนข้างหลังอย่างเงี้ยเท่ไหม ตัวซุ้มล้อด้านหลังโหดมากอลังการมาก นี่เลยค่ะ ความสูงจะเท่าเดิมนะ แต่รถคันนี้มันดูใหญ่มันดูเท่มากกว่าเดิมค่ะ หลักฐานว่าเขายังเป็น Prerunner อยู่ก็คือสติกเกอร์ Prerunner Superflex Suspension แปลว่าอะไรแปลว่ารถคันนี้ช่วงล่างนุ่มหนึบแน่นอนนะคะ แล้วล้อหลังคุณทำยังไงมันสวยขนาดนี้ ล้อหลังเมย์ก็จัดใส่อะแดปเตอร์เหมือนกันนะคะ ยื่นออกมานะคะอะแดปเตอร์เป็นของ T-Spec นะคะ ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ เวลาที่เมย์แต่งเมย์ต้องเลือกของดีนะคะ แล้วก็ยังคงคุณภาพการใช้งานอยู่นะคะ ขยายฐานล้อออกมาให้มันหล่อมากๆเลยลูกค้าดูสิ เทคนิคนะเมย์บอกนิดนึงว่าถ้าใครจะแต่ง Revo D ให้เป็น GRS กับเมย์อยากให้เลือกล้อออฟลึกๆหน่อยเพราะว่ามันจะโหดกว่านี้อีก ตัวนี้ออฟแค่ศูนย์เองก็ยังเท่ได้ขนาดนี้ คุณคิดดูดิถ้าออฟลบลึกเยอะๆนะคะล้อก็จะขยายออกมานะคะ มากกว่านี้ก็เต็ม fitment ขับเท่กว่านี้อีกค่ะ ก็อยู่ที่การเลือกการดีไซน์ของเจ้าของด้วยนะคะ ความสูงเหมือนเดิม ด้านหลังของรุ่นท็อปนะคะ ตัวกันชนจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยเพราะว่าเขาจะมี RCTA นะคะ Blind Spot Monitor มีมาแล้วด้วย กันชนแบบมีเซ็นเซอร์แบบนี้ค่ะ กล้องรอบคันแบบโอ้โห มีเส้นกระยะเยอะแยะความปลอดภัยจัดเต็มมากๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านข้างเนี่ยเราตกแต่งนะคะ เติมอีกลูกค้า ให้เท่านี้ยังไม่พอ ยังแต่งปิดฝาถังน้ำมันให้คุณบาสด้วยอ่ะ ก็คืออยากให้ใช้รถยนต์เนี่ยที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยค่ะไปหล่อเลยเขาจะได้ถามว่าซื้อกับใครอ่ะแต่งที่ไหนทำไมมันหล่อขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในด้วยนะคะ แล้วเวลาที่อัปเกรด GRS ให้นะคะ ทรงนี้ไม่ได้สูงกว่าเดิมนะ ทรงเป็นทรงเดิม แต่ fitment มันจะสวยๆเท่ๆแบบนี้ และการขึ้นรถก็ขึ้นง่าย การขับขี่นะคะ ก็ไม่ได้ทำให้การขับขี่เปลี่ยนแปลงไปค่ะลูกค้า ยังขับขี่ดีเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราเปิดไปดูด้านในการเข้ารถของรุ่น High นะคะ เป็นแบบ Smart Entry ก็กดปุ่มเดียวค่ะ มีรีโมทไว้กับตัวก็เข้าได้แล้วนะคะ พอเปิดมานะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยนี้จัดเต็มเลยกระจกนะคะ ก็เป็นออโต้นะคะ4บานกันหนีบเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้าก็จะเป็น 6 ตำแหน่งค่ะ การขึ้นรถลงรถนะคะ มือจับก็ครบๆ8ตำแหน่งมีมาเพิ่มตรงนี้ด้วย เบาะค่ะ ไฟฟ้านะคะ8ทิศทางนะคะ เวลาสตาร์ทก็ push start นะคะ กดปุ่มเดียวค่ะ รถก็สตาร์ทได้แล้วนะคะ กล้องรอบคันก็มีมาให้นะคะ Blind Spot Monitor ก็มีให้ครบค่ะลูกค้า นี่เลยกล้องรอบคัน 360 ของโตโยต้ามีมาให้นะคะ เครื่องเสียง 10.25 นิ้ว Air Auto Duo แยกโซนนะคะ การตกแต่งด้านหน้าสวยงามค่ะ กระจกตัดแสงนะคะ แค่นี้เลยน่าใช้งานมากๆนะคะ ถ้าคุณอยากได้จบเลยนะคะ ความปลอดภัยจัดเต็ม cruise control ก็มีมาให้ จัดมาได้เลยนะคะ รุ่น High ในราคา 172,000 บาท แล้วรุ่น High ที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นนะคะ ก็คือเขามีแอร์หลัง ซื้อทั้งทีก็จบเลยนะคะ เพราะว่าบางท่านน่ะไม่ได้เปลี่ยนรถบ่อย รถคันหนึ่งใช้ 10 ปี ราคาที่รุ่น High แตกต่างจากรุ่น Mid 91,000ไม่ว่าแค่แอร์ก็ถือว่า ครบถ้วนแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าจะมาทำแอร์หลังในรุ่น Mid ก็ทำไม่ได้ แล้วก็ วันนี้เวลาที่เราพาครอบครัวขึ้นรถนะไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องบอกว่าให้คนขับเนี่ยเปิดแอร์แรงๆนะคะเพราะคนนั่งหลังเขาก็มีแอร์ส่วนตัวของเขา แถมยังมีปลั๊กไฟอยู่ใต้เก๊ะนี้ คุณจะชาร์จแบตมือถือไดร์ผมหนีบผมก็เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่ได้ และที่สำคัญที่เวลามีแต่งอะไรให้กับลูกค้าเนี่ยกล่องอุปกรณ์เดิมก็คืนหมดเวลาแต่งอะไรต่างๆ ก็เลือกแต่ของที่มียี่ห้อมาให้นะคะ ลูกค้าวันนึงเบื่อไม่อยากจะขยายฐานล้อแล้วก็ดึงอะแดปเตอร์ออกค่ะ เปลี่ยนเป็นชุดเดิมแล้วก็คืนอุปกรณ์เดิมทั้งหมดครบถ้วนนะคะ ไม่ต้องฝากไว้ที่เราแล้วเราก็ไม่ได้รับ turn เพราะว่าเมย์คิดแบบนี้ค่ะ วันหนึ่งรถคุณวันนี้ปีนี้เป็นแบบนี้คุณชอบ แต่ว่าอีก2ปี3ปีข้างหน้าคุณอยากจะกลับเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ซื้อกับแต่เมย์ไม่ได้จะขายอย่างเดียวค่ะ คิดไว้แล้วว่าดูแลกันนะคะ ตลอดไปนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าใครอยากได้ GRS นะคะ แล้วไปเจอบวกราคามา ไปเจอบวกอุปกรณ์แล้วแต่งมาไม่มีที่มาที่ไป งานไม่สวยรถไม่สวยสเปคไม่ได้นะคะ แล้วเพิ่มเงินเยอะมากมายด้วยก็ไม่ต้องไปซื้อแบบนั้นค่ะ ซื้อกับเซลเมสายเปย์ไปดูมานานแล้วว่างานไหนนะคะ เป็นงานที่ดีนะคะ ก็เลยเลือกงานดีๆ มาให้ลูกค้าทางบ้านได้ใช้แบบนี้ค่ะ อยากได้แบบนี้โทรหาเซลเมสายเปย์นะคะ 0821989939 ค่ะ แต่งรถโตโยต้านะคะ ป้ายแดงนะคะ มีคนมาถามใน TikTok ว่ารถมือสองหรือเปล่าทำไมกล้าแต่งขนาดนี้นะคะรถป้ายแดงค่ะ แล้วเวลาแต่งก็แจ้งประกันภัยชั้นหนึ่งครบถ้วนเรียบร้อยค่ะ มีอีกท่านหนึ่งนะคะ ติดต่อเมย์ติดต่อยากเหลือเกินค่ะ แล้วโทรหาใครได้บ้างนะคะเซลล์แหม่มใจดีนะคะ เบอร์โทร 086 757699 จัดโปรโมชั่นดีมาก ๆ เลยนะคะ มีประสบการณ์ในการเซ็นสัญญา ซื้อรถนะคะ ก็ต้องซื้อผู้เชี่ยวชาญไปด้วยอีกหนึ่งคนแบบนี้เซลล์แหม่มใจดีนะคะ โทรไปได้เลยค่ะ ฝากนะคะ ช่อง YouTube รถโตโยต้าเหมือนเสื้อเมย์นะคะ ก็จะมีไลฟ์สด มีรีวิวรถยนต์นะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ในช่อง YouTube รถโตโยต้าค่ะ TikTok เมย์โตโยต้าที่คุณดูอยู่นะคะ ลูกค้าก็อยากให้กดใจให้เมย์ด้วยนะคะ กดเคาะจอหลาย ๆ ทีหลาย ๆ คลิปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะ Facebook เซเมสายเปย์โตโยต้านะคะ คุณจะได้อัปเกรดนะคะ real time ว่าวัน ๆทำอะไรบ้าง ไปส่งรถที่จังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็มีรูปภาพภาพนิ่งรถสวยๆอยู่ในนั้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเซเมสายเปย์จะเอา GRS เนี่ยไปใส่ใน รีโวดี รุ่นไหนอีกนะคะ เจอกันค่ะ